ครับ
เราไม่น่าคุยกันเลยนะเมื่อเช้าอ่ะ
เราสั่งให้ขายตอน3 โมงนะฮะ
อ๋อของพี่เพนออกมาตอน3 โมง
ตอนฟิวเจอร์เราออกตอนนั้นเลย
ค่ะ อ๋อ stop
เพราะว่าไม่เขี่ย high นะฮะ
ค่ะ
แล้วตอนขึ้นน่ะจำไว้ว่าหุ้นถ้าขึ้นจากเที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วพอบ่าย3 โมงไม่เขี่ย high นะครับ มันเป็นจุด short หมดเลย
อ๋อเป็นจุด short นะคะในช่วงบ่าย
นะฮะ
3
มันก็ผ่านลำที่เราบอกนะครับผ่าน10 วันนะครับ แล้วมันก็ลงไปขึ้นให้มันไปขึ้นเขาเรียก subset อ่ะลงไปทีหนึ่งนะครับ เป็นคลื่นย่อยอ่ะจะลงไปแต่ลงพอสมควรนะฮะ
ค่ะ จะพอสมควรนะเพราะว่าเมื่อเช้าที่บอกว่าต้องยืนที่1484จุดนะคะ
ใช่ ใช่
ก็ยืนให้เห็นตอนช่วงเที่ยง
1484ต้องยืนให้ได้ฮะไม่ถึงพอเบรกไปแล้วต้องยืนให้ได้นะครับ
ตอนเที่ยงนั้นเห็นว่ายืน
ใช่มันผ่านด้วยมันก็ผ่านขึ้นไปจริงๆนะฮะ
ค่ะแล้วก็วิ่งไป
แต่ทั้งวันยืนให้ได้นะครับ พอยืนไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องลงมาก่อนนะครับ ลงมาก่อน
อาการที่ลงจาก1484ที่มองไว้แบบระยะที่ยืนไม่ได้
ก็เราต้องมองที่เดิมนะครับ
ที่เดิมคือ 1,350
ใช่ฮะเกี่ยวกับการมองทางเทคนิคต้องมองโลเดิมนะฮะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะหาว่าผมไปทำตลาดมันลงนะครับผมว่ามันลงไปก็คงไม่มีปัญหาอะไรกับหลายๆคนแล้วนะครับ
ไม่เทคนิค ค่ะ
เพราะก็คงไม่ได้ขายอะไรกันนะฮะ
ค่ะ
เรากำลังอธิบายภาพทางเทคนิคให้ฟังว่าแนวรับเนี่ยก็คือจุดที่มันเด้งขึ้นมา
ค่ะ
ที่ใกล้สุดก็คือที่มันลงไปคราวก่อนนะฮะเพราะนั้นถ้าถามว่า
ค่ะ
ถ้ามันจะลงแนวรับเนี่ยที่เท่าไหร่มันก็บอกว่าไอ้ที่ใกล้สุดน่ะที่ 1,351 นั่นแหละ
ค่ะ
คือเป็นจุดที่เป็นแนวรับ มันไม่ได้หมายถึงว่ามันต้องลงไปนะครับแต่ลงไปเนี่ยมันน่าจะเด้งนะครับ
ค่ะ
ก็ได้รับก็อยู่ที่ตรงนั้น
ค่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายก็อยู่ตรงนั้นแต่เมื่อสักครู่คุณวิกิตบอกว่าถ้าหากถอยไปแรงๆก็ stop loss ที่1430นะคะ
อ๋อมันต้อง stop ไปแล้วนะฮะมันเร็วมากนะฮะ
อ๋อ ฮะฮะ
มันเร็วมากเพราะตลาดเราลงตลาดเดียวนะ แล้วอ่อนแอมาก แล้วก็มี volume ด้วย
ค่ะ
แสดงว่าตลาดมันไม่มีเงิน นะครับแล้วใครซื้อเล่น rebound มามันก็ต้องขายเพราะเราก็สั่งขายใน Morning Brief ทุกวันใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
2 วันเราก็ให้ทยอยขายตลอดคือหุ้นขาลงเนี่ยอย่าไปคาดหวังอะไรมาก
ค่ะ
คือคาดหวังว่ามันลงอ่ะจะไม่ผิดคือหลังจากที่มันปิดต่ำกว่า1587แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นลงตลอดนะฮะจนกว่ามันจะมีเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นนะครับคราวนี้มัน
ค่ะ
ก็มีจุดดีของการลงรอบนี้นะครับ มันเป็นจุดดีนะครับ
ค่ะ จุดดียังไงคะ
จุดดีของการเปลี่ยนเทรนด์ที่เป็นแนวโน้มขึ้นเนี่ย มันเริ่มดีขึ้น นะครับ คือที่เคยฟังผมบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะครับถ้ามันปิดมันจะเป็นแนวโน้มขึ้นอ่ะมันต้องขึ้นไปถึง 1,650 ใช่ไหมครับ วันนี้ถ้ามันลงไป3วันอ่ะมันขึ้นมาปิดแค่ 1,471 นะครับมันจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้น แล้วถึงจะโอกาสเห็น 1,700 มันจะมีเห็นไหมครับมันมีข้อดีสำหรับการลงวันนี้ มันทำให้การเปลี่ยนเทรนด์เนี่ยไม่ต้องขึ้นไปถึง 1,650 มันแค่ 1,471 เนี่ย .04 นั่นนะครับมันก็ถือว่า มันก็จะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นได้ละ
ต้องรอมาที่ระยะเท่าไหร่ฮะที่ว่าเป็นแนวโน้มขึ้น
ก็มันต้องให้มันขึ้นมาปิดสูงกว่า 1,471 หมายถึงว่ามันต้องลงต่อไปอีก3วันนะครับ แล้วคราวนี้มันก็คือว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าลงไปผมยกตัวอย่างมา 1,350 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้ามันจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นอ่ะมันแค่ขึ้นไปปิดสูงกว่า 1,471 ถูกไหมครับ
ค่ะ
มันก็จะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นละเราไม่เอาเหรอ
ค่ะ
แต่ถ้าเราบอกว่าให้มันขึ้นต่อไปอีกแล้วกันไปถึง 1,600 แล้วมันลงมากว่ามันจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นน่ะมันถึงไปปิดเหนือ 1,600 ซึ่งมันยากนะ 1,471 กับ 1,600 ก็มา130 จุดถูกไหมครับ มันก็เป็นข้อดีนะครับของการลงตรงนี้นะฮะ
นักเทคนิคมองว่าถอยมาเรื่อยๆดีใช่ไหมคะ
คิดว่าถอยวันนี้ดี นะครับคือสูงสุดที่เกิดขึ้นเมื่อวานน่ะดีแล้วนะฮะ
ค่ะ
มันจะทำให้การเปลี่ยนเทรนเป็น uptrend ง่ายขึ้นนะครับ
ต้องรอยะนะคะคุณผู้ชมที่คุณนิพนธ์พูดถึงมีเงื่อนไข
ใช่นะฮะแล้วราคาที่หุ้นที่เราเห็นแถวๆนี้น่ะ
ค่ะ
ถ้าใคร short อะไรไม่เป็นน่ะเราไม่ต้องกังวลหรอกนะครับในเดือนหน้ามันอาจจะขึ้นมาแถวๆนี้ใหม่นะฮะ
อืม อืมอืม ค่ะ
นะครับแต่วันเนี้ยเราจะเห็นว่าถามว่าการไปเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครตัดสินใจช้าตรงหลังจากบ่าย 3แล้วช้านะครับ
ค่ะ
มันไม่ทันเลยนะมันเร็วมากนะ
อืม อืม
มันพุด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 แล้วมันลงมาเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอดูปิดตลาดเนี่ยโหใคร
ค่ะ
future ดูที่คุณม่อน future นี่ถูก force sell เลยนะครับ
ค่ะ
จาก โหดโหดมากนะครับขาลงนะครับ
อืมค่ะ
995 กับ 940 55 จุดนะ
เมื่อเช้าใช่ไหมคะ
มันหมดตังค์เลยนะ ซึ่งเราก็บอกครับว่าไม่ใช่หรอกจะไปซัด
อ๋อ
long เต็มตัวมันไม่ใช่
ค่ะ
หรือว่าเซ็ตจะไปบอกว่าซื้อเต็มพอร์ตนะฮะมันจะขึ้นไป 1,700นะมันพูดไม่ได้หรอกนะฮะมันยังไม่มีสิทธิ์พูดนะฮะ
อืม อืมอืม
ในทางเทคนิคมันพูดไม่ได้หรอกถ้าใครจะพูดก็คือคนที่ไม่มีประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะพูดได้มันไม่ใช่ครับหุ้นมันต้อง ทำการเปลี่ยนเทรนด์ก่อนนะครับ
ค่ะ
คุณเอาเงินมาอัดเท่าไหร่นะอีกกี่หมื่นล้านพูดมันก็ไม่ขึ้นครับ
ค่ะ
นะครับตอนนี้มันจะลงอยู่เพราะนั้นเนี่ยใครอัดเต็มพอร์ตมาผมว่า เหลือขายให้เหลือศูนย์เถอะ มันยังลงอยู่ฮะ
ค่ะ ก็ลงสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้
มันยังลงอยู่ฮะมันลงอ่ะมันยังลงอยู่
เสียดาย อืม
มันยังลงอยู่
อืม
นะครับแล้วเราก็บอกว่า ก็คือว่า ลงอีกนะถ้า1,350ก็อีกกี่จุดครับเนี่ยอีก80จุดใช่ไหม
1,430 80 จุดค่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรเลยนะคุณม่อน
<laughs> ใช่ใช่
ต่างประเทศเขาก็บวกหมดมันยังลงได้ขนาดนี้
take profit กันเฉยๆค่ะ
แล้วถ้าพรุ่งนี้เขาลงกันนะ
อ่ะก็ลงอีก
แล้วมันไม่ลงอีกเหรอ
อืมลงตาม
วันเมื่อเช้าดาวโจนส์บวก109จุดมันยังลงได้ขนาดนี้อ่ะ
ค่ะค่ะ
คุณอย่าไปเชื่ออะไรตลาดหุ้นไทยมากเพราะว่าเป็นตลาดของการเก็งกำไรสูงมากนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
prop trade เป็น คุณอย่าไปเชื่อพวกนี้นะฮะมันเล่นขาลงแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
เอาตัวรอดเดี๋ยวเชื่อผมนะ
อืมอืม
แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะขายหุ้นแถวนี้แล้วลงไปข้างล่างเนี่ยคุณกลัวแล้วคุณไม่ซื้อกลับนะคุณก็ไม่ต้องขายหรอกนะฮะ
ดิ่งนรกแล้วนะคะตอนนี้ลงมา 40 จุดแล้วนะคะ
ใช่ ถูกฮะ
อ๋อแต่ถ้าคนสมมติพี่นิพนธ์คะ
ครับ
กรณีที่คน ลงทุนก็คือ ต้นทุนที่บริเวณเมื่อที่ผ่านมา 1,351 นะฮะ
โอ้ถ้าคุณจะซื้อหุ้นนะสัก500 ล้านนะคุณทยอยซื้อเลยแถวเนี้ย
โอเค
คุณทยอยซื้อนะควรจะซื้อไปสัก100 ล้านเหมือนเนี้ย
อืม
นะครับคุณทยอยซื้อแต่หุ้นแต่คุณต้องดูตัวไหนว่ามันถูกนะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยฉันจะซื้อทุกตัวอะไรมันไม่ใช่นะฮะ มันก็ทยอยซื้อได้
แต่คนที่ติดแล้ว 500พันอะไรก็ไม่ต้อง stop
เราไม่ได้แนะนำให้ขายอย่างที่เราออกไลน์ไปแล้วก็บอกว่าใครที่เล่น rebound มากับเราอ่ะให้ขาย
ค่ะ แต่ถ้าไม่กรณีที่ไม่ได้ช้อนเข้ามาแล้วฮะติดเท่าติดตัวเดิม
ก็ต้องติดอยู่อ่ะคุณม่อนมันต้องรอ
ก็ต้อง
ให้มันขึ้นไปสัก1,600นะฮะ
ค่ะไม่ต้องมา stop loss ตรงนี้
1,580แต่มันก็นานหน่อย นะครับมันจะขึ้นไปให้คุณเห็นในแถวนั้นอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะค่ะก็คือเล่นรอบมันเข้าไม่ถูกไงก็รอให้มันขึ้นไปถึง
หรือไม่เราก็ที่ผมบอกไงคุณก็ทำอะไรก็ได้ให้มีเงินอยู่ในหน้าตักสักครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะค่ะอ๋อก็เขาเอาไปครึ่งหนึ่งก่อน
แล้วก็ เราต้องฝึกอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจากที่หุ้นมันขึ้นไปแล้วเนี่ยแล้วหลังจากนั้นพอมันลงจริงเนี่ยมันจะลงไป700เลยที่เขาว่ากันเนี่ยนะ
ค่ะ อ่าฮะ
คือถ้าเราไม่ทำเลยมันจะสาปส่งตลาดหุ้นแล้วมันไม่มีโอกาสกลับมาชนะเลย
อ๋อก็คืออย่างนั้นมีเงินก้อนครึ่งหนึ่งเอาไว้ตั้งตัว
อย่างนั้นมีครึ่งหนึ่งเราก็รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวมันลงไป 1,350 เอาว่าลุ้นซื้อว่า
ค่ะ
เราจะเข้าใจว่าอ๋อมันก็จะได้คืนมา 5% 10% อยากให้ซื้อ DTAC เนี่ยก็ได้มาเห็นไหมครับ
คือมันมีเงินซื้อของถูก
ใช่แล้วก็กลับมาพอดูได้มาที่ติดอยู่ข้างบนครึ่งหนึ่งมันก็ดีขึ้นนะ
โอ้แจ๊ดแรง
ใช่ไหมครับแล้วก็ทำไปบ่อยๆมันก็ดีขึ้นนะทำนองเนี้ยนะครับ
อื ม
คือหุ้นขาลงเนี่ยคุณม่อน ไม่ต้องถามรายตัวหรอกฮะ
ค่ะ
มันลงทุกตัวฮะแต่เวลาขึ้นเราต้องถามว่าตัวไหนขึ้น
มีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่งนะ
อะไรนะครับ
แจกบ้างหุ่มให้อยู่บนดอยได้เปล่าเห็นพี่เล็กหนองแคแกขอ UV
อ๋อ ก็เขาแถมไม่นั่นด้วย เครื่องอะไรนะครับเครื่องฮีเตอร์
โอ้ขนาดนั้นเลยจะร้อนขนาดนั้นซิลลิ่งเลยเหรอ
เขาแถมฮีเตอร์ด้วย เอาก็มันแข็งอยู่บนดอยดาวมันก็หนาวไง
พวกพี่ๆเขาติดบนดอย15 16กัน
นะฮะ ก็เดี๋ยวหาจังหวะถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานเดี๋ยวลงมาซื้อเฉลี่ยทีเดียว
มันไม่ใช่พื้นฐาน UV พี่
หุ้นอะไรอ่ะ
UV ค่ะ
UV มันมีพื้นฐาน
อ๋อเหรอ <laughs> โอเคโอเค
มันจับต้องได้นะฮะ
จับต้องได้
แต่พื้นฐานมันยังไม่เกิดเนี่ยพูดตั้งนานแล้วพื้นฐานมันยังไม่เกิดหรอก
แหมพื้นฐานมันยังเกิดจะเป็นพื้นฐานได้ไงเรา
พื้นฐานมันยังไม่เห็น
โอเค
ยังไม่เห็นมันเห็นแถวแบบ6 บาทอะไรเงี้ย
ก็เป็นเก็งกำไรสิงั้นนะ
ใช่เป็นหุ้นเก็งกำไรใช่เล่นหุ้นทำข่าวมีข่าวมาทำนู่นทำนี่แต่ยังไม่ได้ทำมันก็เรียกหุ้นเก็งกำไร
อืม โอ้แดงแล้วเมื่อกี้ยืนเขียวเห็นพี่พอบอกไม่มีพื้นฐานทิ้งเลย
ผมบอกว่ามีคุณม่อนบอกว่าไม่มี
อ๋อเหรอ
ผมมาบอกว่ามี
โอเคโอเคแต่พี่บอกมีในอนาคตอ่ะ
นะครับ เอามีก็พื้นฐานมันต้องดูในอนาคตมันมาดูปัจจุบันเนี่ยก็ไม่เรียกพื้นฐานดูงบการเงินเนี่ยก็ไม่เรียกว่าดูพื้นฐานนะเขาเรียกตรวจสอบพื้นฐาน
เออ โอ้ โอ้เหรอ โอ้โอเค
ว่ายังไหม
ดูแกไปของแกได้นะคะคุณผู้ชม
เอาจริงๆการดูงบการเงินเนี่ยไม่ก็คุณไปดูงบการเงิน CPF CPO แล้วคุณบอกว่าดีดีดี
อืมอืมอืม
คุณตรวจสอบพื้นฐานต่างหากคุณไม่ไปดูถ้าคุณจะดูพื้นฐานเขาดีไหมคุณต้องดูว่า CPO นะครับก็จะขยายสาขาได้อีกไหมอ่ะเดือนปีละ
ค่ะ
1,000 2,000 สาขาเนี่ยทำได้ไหมไอ้นั่นเขาเรียกดูพื้นฐานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่การไปดูงบการเงินกำไรที่มันออกมาเขาเรียกตรวจสอบพื้นฐานนะฮะ
ค่ะอืม
พอคุณไปตรวจสอบเสร็จคุณก็ไปคาดการณ์อีกว่ามันจะโตเท่านู้นเท่านี้โดยคุณไม่ดูพื้นฐานว่าอ้าวแล้วสาขาไม่ขยายแล้วมันจะกำไรโตได้ไง
อืม อืม
ถูกไหมครับ
มา
นี่คือการวิเคราะห์พื้นฐานฮะ
โอ้มา41จุดแล้วพี่นิพนธ์ส่วนท่านที่ขายไปบริเวณ 1,460 อ่ะ
ขายตรงไหนก็ได้ขายวันนี้แล้วกันพอขายวันนี้มันตั้งแต่
ไม่ขายไปแล้วบริเวณนั้น
1,400 ถึงพันเกือบ 1,500 อ่ะ
มีตังตรงนั้นถือไว้จะเอาช้อนไหม
ถือตังก่อนถือตังก่อนลุ้นโลเดิมก่อน
ช้อนไม่ได้ใช่ไหม
ยางหัก
อ๋อยัง
ถอนหักพรุ่งนี้ rebound ก็อย่าเพิ่ง gap เกิดอะไรที่เปิดไว้ลงไปปิดไม่มี
ตอนนี้ไม่มีปิดแกลบแล้วคะ
gap เกิดไม่ต้องปิด gap พวกนี้ฮะ ไม่ต้องไปปงไปปิดหรอก
อ๋อ โอ้เอา
ลงไปให้จบๆมันจะได้ขึ้นเร็ว
อืม อื
นะครับลงไป
ม
test อีกทีเลย 1,350 ลงไปอีก2วันเนี่ยสัปดาห์นี้ก็ได้ให้จบๆไปแล้วก็เดี๋ยวต้นเดือนเดี๋ยวขึ้นโชว์เฮ้ยสัปดาห์หน้ายังไม่ต้นเดือนนี่ใช่ไหมคุณม่อน
ยัง
อ๋อเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามันก็จะขึ้นถูกต้องเลยนะครับคุณม่อนเพราะว่ามันต้องทำ
ที่เราไปเจอกันวันที่ 29
window dressing ใช่ไหมมันต้องทำด้วยล่ะ
เรา อ๋อ
กองทุนต้องทำเพราะว่าเขาติดอยู่นะฮะเพราะนั้นในช่วงของ
อืมอืม
สัปดาห์หน้ามันจะขึ้นเพราะนั้นผมเชื่อว่านะสัปดาห์นี้อาจจะเป็น bottom
อ๋อจบแล้วก็ไปเลยใช่ไหมคะ
ใน 2-3 วันเนี้ยเดี๋ยวจะเห็น 1,350 นะครับ
อ๋อ
เราอาจจะเห็นรถไฟวิ่งกลับไปทีหนึ่งที่เราเห็นเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อ
ในสัปดาห์หน้า
วันเดียวจบเลย
ใช่
อืม
แล้วก็ พอต้นเดือนเนี้ยก็ขึ้นต่อ
อืมอืมอืม
นะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ขอให้อนุญาตว่าขึ้นมารอบนี้มันจะไม่ขึ้นแรงแล้วนะครับมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ
อืม
มันจะขึ้นวันละ10 จุด 10 จุด 10 จุดคุณเบื่อเลย
อืมอืม
คุณเบื่อไปจนถึงกลางเดือนหน้าเนี่ย
อืมอืม
แต่มันขึ้นฮะ
อืม ค่ะโอ้โหตลาดหุ้นไทยเอากันให้มันเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็คาดการไป นะครับ โอ้มันหุ้นผมว่าไม่เท่าไหร่หรอกฟิวเจอร์ดิ
ค่ะ อืมฟิวเจอร์ตัดอะ
มันเอาตายเลยเนี่ย 939เนี่ยกับคนที่
ตาย
long สูงสุดนะมีคน long นะ996เนี่ยเนาะ
อืม
939ที่60 จุดเนี่ยตังหมดเลยวันเดียวอ่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรเหรอฮะ
ก็ที่ short ฮะ <laughs> ยัง short อยู่ตรงนี้ก็ยังเป็น short ฮะ
ฟิวเจอร์เหรอเป็น short นี่ 938 39นะคะ
ใช่ ถูกฮะมัน short มาตั้งแต่ตัวที่หลุดนะฮะ
ค่ะ
หลุด990เนี่ยเป็น short หมดเลย เป็น short มาตลอดทางเลยที่หลุด990นะฮะ
อืม อืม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 
ไปถึงทฤษฎีผมนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ short กันนะครับไม่ใช่เรามาพูดออกสื่อนะครับเรา short นะฮะ
อืมอืม
เรา short มา990 984 980เรา short มาหมดนะครับ
อ๋อตอนจังหวะ
จะให้เอากำไรไปโชว์ให้ดูไหมล่ะ
เออ
ของลูกค้าอยากดูไหมล่ะครับ
เออเหรอ
ไม่ใช่ของผมนะครับของลูกค้าเนี่ย
ของลูกค้า
อาจจะจริงๆมาเปิดดูก็ได้นะฮะ
เออ
แต่เราไม่ได้เล่นเยอะเราไม่ให้ลูกค้าเราเล่นเยอะหรอกนะฮะ
ค่ะ
คนอย่างมากสุดก็20สัญญานะฮะแต่โดยทั่วไปก็สัญญาเดียว
อ๋อ ค่ะ
รักษาตัวรอดน้ำเท่าไหร่ถือว่าเก่งสุด
อืมอืมอืม
<laughs> ส่วนใหญ่ก็หมดนะฮะ
ค่ะค่ะ
เจอไปสวิงไปรอบเดียวเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำตอนบ่ายนะครับ
อืมอืม
แล้วก็ปวดท้องทำไงได้กลับออกมาเอ้า
หายจริงๆนะ
ยังไม่ได้ปิด long นะฮะ
อืม
เรียบร้อยนะฮะจบเลย
หายจริงๆนะคะคน
ตังหมดละ
ที่แสบมากเล่นแรงกันมากเลย
ใช่
ตบแรงเลย
ก็คงเป็น prop trade นะฮะ
ดันแรงตบแรง
คงเป็น prop trade นะฮะเห็นคนไปว่าเขาเยอะว่าเขาหมูไง
โอ้โห อืม
ขายที่ bottom ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขายหมูมาตลอดนะฮะ
อืมอืมอืม
เราก็เลยทำให้ดูไงมั้ง
ทำมาสิจะถืออะ
ทีหน่อยก็ผมว่าเนี่ยทำงี้เลยดีกว่าคุณม่อน
ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยก็คือว่าไปเปิดบัญชีกับตลาดหลักทรัพย์เลย
อืมโอ้ CPO 38
นะครับ แล้วก็จ่ายค่าคอมตลาดหลักทรัพย์ไปเลย
อืม
ไม่ต้องจ่ายโบรกเกอร์ที่มี prop trade อ่ะ
ค่ะ
นี่ผมเป็นโบรกเกอร์นะผมไม่ค่อยชอบอ่ะ
อืมอืม
มันไม่แฟร์นะฮะคือตลาดหลักทรัพย์ก็ไม่ได้เสียแล้วก็ได้ค่าคอมเหมือนเดิมใช่ไหมได้เต็มเต็มเลยแล้ววันนี้ผมถามว่า
ค่ะ ค่ะ โอ้
research โบรกเกอร์อะไรเองเนี่ย มันใช้ได้ไหมฮะ
ค่ะ
มันใช้ไม่ได้นะฮะเราฟังอย่างรายการคุณม่อนเนี่ยออกมาเนี่ยโอ้โหแบบ นั่นเลยอ่ะ คือมันไม่ใช่ไงผมเนี่ยไม่ใช่นักวิเคราะห์นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ผมไม่อยากตำหนิการที่จะออกมาบอกว่าให้ซื้อหุ้นเต็มพอร์ตเต็มพอร์ตเลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่หุ้นมันเป็นขาลงนะฮะ
เออ เออ เออ
จะไป 1,700เลยอะไรแบบนี้ไม่ได้พูดถึงใครนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่มันไม่ใช่อ่ะคุณต้องมีประสบการณ์มากกว่านี้นะน้อง
อืมอืมอืม
บอกเลยว่าน้องนะฮะต้องเรียกว่าน้องไม่รู้ว่าเป็นนะครับ
อืม อืม
คือไปให้คำแนะนำการลงทุนแบบลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะ
มันไม่ถูกเพราะหุ้นมันเป็นขาลง
อืม โอ้แรงแรง
ตราบใดถ้าหุ้นยังไม่เป็นขาขึ้นเนี่ยคุณไปให้ลูกค้าซื้อหุ้นเต็มพอร์ตไม่ได้
อืม
นะครับ ไม่มีหรอกคุณจะเอาไอ้อะไรนะครับไอ้ความรู้สึกของคุณหรืออะไรของคุณน่ะไป
โอ้
อะไรนะไปออกสื่อผมพูดตรงๆนะมันต้องเอาความรู้ไปออกสื่อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยรู้อย่างเดียวไม่ได้ตายเลยตายเลย
บางทีเขาไม่มีที่พึ่งแล้วก็ฟังนะว่าผมมีคนหนึ่งเขาก็โพสต์ในของคุณม่อนแหละเขาบอกวันเนี้ยมีคนคนหนึ่งถูกบอกว่าให้ซื้อหุ้นเต็มพอร์ตดูคนเดียวผมก็โพสต์ต่อเลยผมบอกดูต่อไปดิ
ค่ะ อ๋อเหรอ
เดี๋ยวก็จะรู้นะครับว่าใครถูกใครผิดแต่ผมไปโพสต์ใน
<laughs> ค่ะ
Facebook ของคนที่เขาตอบนะครับไม่ใช่สาธารณะนะครับ
อ่า อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ผมก็ไปเฟซให้ดูโพสต์ให้ดูว่าเดี๋ยวคุณคอยดูสิ
อ่า
คือมันไม่ถูกมันซื้อการซื้อหุ้นแค่ครึ่งพอร์ตเนี่ยมันก็อันตรายเกินไปแล้วนะฮะ
อืมอืมอืม
เพราะตลาดมันเป็น correction นะฮะเขาเรียกปรับฐานอยู่ยังไม่จบฮะ
ค่ะช่วงปรับฐานนะคะ
มันใช้เวลาปรับฐานเนี่ยแล้วมันไม่มีทางเลยมันเป็น complex wave นะฮะ
อืม
complex wave เนี่ยมันยังขึ้นลงขึ้นลงอยู่แถวเนี้ยอีก 4-5 รอบฮะ
ยึกยักกันมากเลย
ยังไม่ไปไหนหรอก แล้วในระหว่างทางมันก็จะมีหุ้นแบบสุดยอดแล้วก็จะลงลงลงบางทีลงตายไปเลย
อืมอืมอืม
มันยากมากนะครับ
โอ้นี่จะตายกันอยู่แล้วเนี่ยโอ้โห
อ๋อตายแน่ฮะรอบนี้ผมว่าเสียค่าเรียน้กันแพงๆเท่านั้นแหละ
โอ โอ้
ครับ
ตายยังเขียด
แต่ใครอยู่กับ BBL KBank SCB ก็ไม่เป็นไร
อืมอืมแต่หุ้นกลุ่มแบงก์นี่ก็ถือว่าถอยเช่นกันนะคะ
ถูกไหมครับ ก็มันขาดทุนแค่ 10% มันไม่ได้เหลือ
หกบาทเนาะ
30% ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปได้ ผมขนาดเลยอ่ะใครติดแบงก์เทพราคาสูงสุดนะเดี๋ยวก็หลุด
เคแบงก์ลง 3% นะคะ อืมอืม
นะอีกปีนึงอะไรเดี๋ยวก็หลุดนะไม่ขาดทุนหรอก
โอ้เคแบงก์ลงมาให้ซื้ออีกแล้ว187นะคะ
อ๋อยังฮะ รอบนี้ต้องหลุดฮะ
ต้องรออีกใช่ไหมคะ
รอบนี้พวกกลุ่มแบงก์จะหลุดโลเดิมฮะ
เอาหลุดโลเดิมอ่ะ
ใช่ฮะ
โอ
แพท้เทิร์นมันเป็นขึ้นสี่ฮะมันยังไม่จบครับ
ค่ะ
ถ้าพูดรายละเอียดอ่ะคุณม่อนเยอะมาก
ตาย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 
พูดรายละเอียดมันต้องลงอีกทีหนึ่งนะ
เคแบงก์ตายตายตาย105เลยเหรอ
ไม่ตายคุณม่อนเดี๋ยวเขายิ่งตกใจกันใหญ่
อ๋อไม่หรอกคุณผู้ชม
เราก็ให้กำลังใจนะครับว่า
มันพี่นิพนธ์บอกว่าให้ลงเยอะๆเพื่อที่จะขึ้น
ก็คือว่า ถ้าเราติดหุ้นเนี่ยเราติด
ค่ะ
KBank นะครับ
ค่ะ
KBank เราติดก็220 224ใช่
อ่า
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องกลัวนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็หลุดครับ
ค่ะก็ใจเย็นคุณผู้ชมก็คือตลาดลงในรอบนี้เป็นไปตามแพทเทิร์น
ใช่ คือมันอยู่ที่หุ้นน่ะนะคุณม่อนหุ้นที่เราถือว่าหุ้นอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้ามันเป็นหุ้นพื้นฐานระดับเรียกเกรด A ของประเทศนะครับ
ค่ะ
พวกกลุ่มแบงก์กลุ่มสื่อสารที่เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับที่มันมีกำไรจริงอะไรจริงอ่ะคุณไม่ต้องกลัวหรอกนะฮะ
อืม อืม อืม
มันเป็นหุ้นดีเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปนะฮะแต่เราบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
แต่ตลาดที่กำลังเบี่ยงลงแบบนี้ชอบ
ก็คุณขายไปก่อนถ้าคุณอยากได้
ค่ะ
KBank ที่170คุณก็ขายไปก่อนตอนนี้187คุณ17 บาทคุณเอาคุณทำกล้าทำไหมล่ะ
อืม
ถ้ากล้าทำก็ขายไปนะฮะ กล้าทำก็ขายไปหมดไม่ค่อยกล้าก็ขายสักครึ่งหนึ่ง 20% นะฮะคุณต้องเล่นหุ้นขาลงเป็นอ่ะ
อืม
เพราะคนอื่นนอกจากเขาขายหุ้นนะครับ
ค่ะ
short หุ้นเสร็จ short future short stock future เขาเล่นลงแบบไม่รู้กี่รูปแบบนะฮะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไป long put อะไรอีกนะฮะ
ค่ะ option
option อีกโอ้เยอะแยะไปหมดนะฮะ
put option
คือเขาเล่นขาลงเป็นอ่ะแต่เรา
เขาเล่นแทงลงนะคะที่เราคุยกันนี่คือเทรดลง
อะซื้อหุ้นเพื่อรอขายกำไรอย่างเดียวอ่ะเราจะชนะได้ไง
พวกที่เล่นชนะคือ put option นะคะคุณผู้ชมในกระดาน
ใช่ put option future ก็เป็น
มีนะคะ
short หมดนะได้หมดฮะ
ค่ะค่ะก็ได้ตังค์กันอยู่
ใช่มันมีถ้าหุ้นก็ต้องดูว่าตัวไหน volume เยอะๆนะครับก็เข้าไป short ได้หรือเล่น DV DW เนี่ยนะฮะ
อืมอืม ค่ะ ฮะฮะ
ตัวที่เป็น put เนี่ยก็ได้
อืมเป็น put เนี่ยได้ตังค์กันหมดเลยพวกที่บริหารความ
ใช่ก็มันขาลงไงฮะ
ฮะ put ตัวใหญ่อ่ะ
ขาลงก็เล่น put ไปแล้วก็พอร์ตหุ้นเป็นไงครับล้างพอร์ต
ค่ะ
ถือเงินสดแล้วก็เอาเงินน้อยนิดเนี่ยไปเล่น
อ่า
put เล่น option เล่น future อะไรไป
เล่นหุ้นอย่างเดียวไม่ได้ตังค์กันแล้วอืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่ต้องอาศัยข้อมูลความรู้นิดหนึ่งนะคะสำหรับ put option นะคะเพราะเหวี่ยง
ต้องใช้ความรู้เยอะมากสองก็คือต้องใช้ประสบการณ์เยอะมากนะครับและค่าเรียนอ่ะสมมติว่าคุณเรียนหุ้นขาดทุนมาสักล้านนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าคุณเรียน future เนี่ยคุณอาจจะหมดประมาณ10 ล้านถึงจะเป็น
อืม
แล้วคุณก็จะเก่งเองนะครับหมดเยอะมากนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่าเรียนแพงมากนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วนับคนได้สมมติว่าหุ้นเนี่ย100 คนเนี่ยกำไร10 คนแต่ถ้าเป็น future นะครับ100 คนกำไรคนเดียวนะฮะ
ค่ะ
อีก99 คนเนี่ยเจ๊งหมดนะฮะ
พี่นิพนธ์ปิดให้แล้ว1427ค่ะ
ก็ลงต่อฮะถ้านี้เป็น
พรุ่งนี้ถ้าจะลงไปขนาดไหนฮะเทคนิคตอนนี้เลยค่ะ
ผมให้ที่เดิม ผมให้ที่เดิม
1350
ใช่
ก็ไปอีกว้าย
ผมให้ที่เดิมนะครับ
อีก50
ใช่ ไม่เยอะหรอกอีกนิดเดียว
ช่าง ช่างชินแล้วลงก็ลงมา100 จุด
ลงมามันลงมาเนี่ยเราพูดไปมันไม่มีประโยชน์เลยแล้วนะฮะเพราะว่า
ติดแล้วติดแล้ว
ถ้ามีประโยชน์คือว่ามันต้องขายหุ้นตอนที่
ค่ะ
1,624 ที่หลุดนะฮะถ้ามาพูดตอนเนี้ยมาขายมาเลยมันไม่มีประโยชน์แล้ว เพราะแถวนี้มันไม่ใช่บริเวณที่จะไปขายหุ้นที่มีพื้นฐานนะครับ
ค่ะ อืม
มันต้องเขาถือว่าติดหุ้นใช่ไหมครับคุณม่อน
ค่ะค่ะค่ะ
ถ้าเรา short ไม่เป็นเราก็ต้องยอมติดนะครับ
ค่ะ
ให้กำลังใจทุกคนนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะฮะแล้วก็
อืม
คราวนี้เรารู้แล้วว่าของจริงคือหุ้นอะไรของไม่จริงคือหุ้นอะไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วทิปโก้ยังจะเป็นจริงเหรอ
ก็อย่าไปเครียดกับมัน
ทิปโก้อะ
พวกนั้นไม่จริงฮะพวกนี้เป็นหุ้นที่แบบว่าเป็นภาพลวงตาหมดนะ
ค่ะ ของจริงพี่นิพนธ์หาที่ไหนนะ
ก็ของจริงก็กลุ่ม
แบงค์
สื่อสารกลุ่มแบงค์นะฮะกลุ่มพลังงาน
โอเค ค่ะค่ะ
นะฮะพวกนี้ของจริงนะครับ
เอา UV ปิดให้สวยนี่925เอาอยู่ไหมคะ
<laughs> แถวนี้ไม่ต้องไปคิดเราคุณม่อนติดกัน18 บาทนะ มันไม่มีสาระที่จะไปคิดหรอกปิดกัน16 17นะมัน9 บาทมันจะปิดเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะ นะครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ เอาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ